ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยก็ยินดีต้อนรับเข้า To Be Queen ค่ะ
การเดินใน Happy Birthday นะคะย้อนหลัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมซ้อมโชว์วันนี้
หนักมากค่ะ เพราะ
ได้ข่าวว่ามีรอยฟกช้ำเต็มเลย
ฟกช้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ คือจริงๆ อยากบอกแฟนๆว่าเป็นคนที่ช้ำง่ายอยู่แล้วค่ะ แบบโดนอะไรนิดหน่อยก็ช้ำแล้ว so ไม่ต้องเป็นห่วงมาก แต่ว่า <laughs> ก็เยอะอยู่
แต่ว่าหนักหนาอยู่ใช่ไหม
ก็หนักหนาอยู่แล้วก็ไม่ค่อยหายด้วย so ถ้าใครเห็นก็ไม่เป็นไรนะ it's okay มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่ก็มีนิดนึง
มันยังไงคะมาถึงต้องมีแบบแผลต้องมีฟกช้ำอะไรขนาดนั้นก็
เราอาจจะเป็นคนซุ่มซ่ามด้วยแหละค่ะ แบบทำอะไรก็แบบอาจจะไม่ได้ระวังขนาดนั้น แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็เป็นแล้ว แต่จริงๆรอยช้ำที่ทุกคนเห็นมาจากสาเหตุอื่น
อุ้ย
แต่ว่าขอยังไม่บอก
เอาละ
ขอยังไม่บอก ขอยังไม่บอกเพราะว่าแบบ
เพราะว่าอะไรเพราะอะไร
เป็นการ ไม่บอกไม่ได้ มันก็ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
ใช่
รู้บนเวทีนี้เลยไหมคะเฉลยบนเวทีนี้เลยไหม
อาจจะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอกค่ะ
งั้นก็จับตารอดู
ใช่ค่ะ
ความพิเศษค่ะวันนี้
ความพิเศษเหรอคะ
ของ Queen Bee
รู้สึกว่านี่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้หนูจัดเพลงเยอะมาก มี guest ด้วย แล้วก็ โอ้ มันยิ่งใหญ่หมดเลยอ่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลย เพราะว่าปีนี้เวลาน้อยซ้อมกว่าปีที่แล้ว
เวลาน้อยซ้อมเวลาซ้อมน้อย
อ๋อ เวลาซ้อมน้อย กว่าปีที่แล้วอีกค่ะ แต่ว่าทุกนาทีที่หนูมีอ่ะ หนูเอาเป็นซ้อมหมดเลยค่ะ
ก็คือตั้งใจมากก็คือขนเพลงมาแบ่บแน่นๆ
ใช ใช่ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก ลองให้แฟนๆเดาดูแล ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
กี่ร้อยเพลง โอเค
150 150 เพลง อยู่ถึงแบบพรุ่งนี้เช้า
เรียกว่าวันนี้คือเต็มพลังแน่นอน
เต็มพลังแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาร้องเพลงด้วยกัน มาสร้างความทรงจำในวัย 22 ของหนูด้วยนะ
เป็นยังไงคะวัย22
ดีค่ะ แต่ตอนนี้ ตอนที่ถึง 22 ปุ๊บ ก็คือมีแต่ซ้อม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  เพราะมันเป็นจังหวะที่บินกลับมาจากจีน แล้วก็ only ซ้อมหลังจากนั้นเลย ตอนอยู่จีนก็แอบซ้อมในห้องในโรงแรมด้วยค่ะ
แสดงว่าตั้งใจสุดๆเลยวันนี้ความพิเศษ
ตั้งใจค่ะตั้งใจเรารู้สึกว่าถ้าเรื่องเต้นน่ะ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แต่ก็ทำเต็มที่ พยายามที่จะแบบให้ทุกคน enjoy มากกว่า
เรียกว่าวันนี้คุณอาจจะได้เห็นอะไรที่แบบว่าเป็นแบบ Queen Bee แบบวันเกิดอะไรนี้บ้าง
ได้เห็นความควีนแน่นอน โชว์แรกคือหายใจแทนหนูให้หน่อยนะ ไม่รู้เลยว่าจะหายใจทันได้ไง ใช่แต่ว่า Queen แล้วก็ Diva สุดๆ
ไว้รอแล้ว
Yes
guest อะค่ะมีบอกไปบ้างหรือยัง
ไม่ได้บอกเลย แต่ก็มีแฟนๆเดากันบ้าง ซึ่งก็ ถูกบ้าง <laughs> ไม่ถูกบ้างเหมือนกัน guest ก็ยิ่งใหญ่ค่ะ ยิ่งใหญ่มากๆ ก็ ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานด้วยกันน่ะ แบบ ไม่คิดว่าจะได้มา ยืนบนเวทีนี้ด้วยกัน แล้วก็อยากให้แฟนๆ คอย cheer up ทุกคนเหมือนกันนะ แล้วก็มาร้องเพลงแล้วก็ enjoy แล้วก็อาจจะได้ฟังอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ
Guest กี่คนคะเนี่ย
อันนี้บอกได้ยัง
บอกได้ยัง
<laughs> บอกได้ยังนะ ยังไม่บอก ยังไม่บอก ยังไม่บอก
เกิน200แน่นอน
อาจจะสัก250
แต่เพลงมี150เนาะ
อ้าวผิดแล้ว <laughs> ไม่ match ไม่ match กันละ
มาร่วมกันลองร่วมกันมี
ใช่
guest ที่ทุกคนคาดหวังไหม ที่คนรอคอยหรือเปล่า
maybe ค่ะ maybe ก็รู้สึกว่าวันนี้เราได้มาทำตามความฝันคอนเสิร์ตของตัวเอง แล้วก็ ในวันนี้มี guest ที่อยู่กับเราอะก็รู้สึกว่าเขาก็ support เราตลอดอะก็อยากให้อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้นละกัน จีบ guest แต่ละคนนานไหมคะ
นานค่ะ เพราะว่าตารางคิวทุกอย่างอะค่ะ ไม่ค่อยจะตรงกันสักคนเลย แต่ก็ เหมือนเราหาเวลาให้กันได้ แล้วก็เขาก็อยากมาให้เราก็ ยาก กลัวมากกลัวจะหลุดแบบมากๆอ่ะ
จะไปเรื่อยๆลองดูจะหลุดไหม
แม่ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็รู้แล้วค่ะ
ของขวัญวันเกิดจากพี่ฟรีนได้หรือยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงเนี้ยทำงานกันแบบ หนักกันมาก พี่เขาก็บินเยอะมาก หนูก็บินเยอะมากโซ เวลาที่ได้มาเจอกันก็ยังไม่ได้มาเจอกันเลย แต่ก็ได้รับความอวยพรน่ารักน่ารักแล้วก็ happy ค่ะ
คนแรกหรือเปล่าคนแรกหรือเปล่า
ในวันนั้นใช่ไหมคะ ก็คนแรกค่ะ
เที่ยงคืนเป๊ะ
ก็คนแรกแต่ก็มีครอบครัวด้วยมีแฟนๆด้วย เพราะว่าจะเป็นคนตื่นเต้นมากเวลาแบบเที่ยงคืนใครจะมา hap บ้างเงี้ยเหมือนเราเขาดาวอ่ะ ใช่ก็ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ได้อ่านแฮชแท็กที่ทุกคนเขียนคำอวยพรก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
เป็นไงบ้างถือว่าแบบว่าเหมือนพี่ฟรีนเขามีทั้งรูปทั้งคลิปทั้งอะไรแบบโอ้เต็มเลย
อ๋อ น่ารักค่ะน่ารักก็ทุกปีก็จะมีแบบคลิปน่ารักน่ารักพี่เขาตัดคลิปเก่ง เราตัดไม่ค่อยเก่ง แต่เราก็พยายามอยู่นะ เราพยายามตัดอยู่ แต่ว่าน่ารัก
ก็เรียกว่าเที่ยงคืนปุ๊บก็จะทำลายแตกเลย
ตลกอยู่ค่ะเหมือนทุกคนรอสิ่งนี้
ทุกคนเขาเหมือนทุกคนบอกว่าอะไรนะข้ามวันข้ามคืนสองสามคืนรอคอย moment นี้
อ๋อจริงปะ รออะไรกันอ่ะทุกคน
อ่ะทุกคนก็อยากเห็น moment น่ารักไง
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นไหมแล้วเห็นไหม
ก็เห็นอะไรที่เคยเห็นอยู่แล้วเปล่า
อ่ะเดี๋ยวรอดู
ค่ะ
ว่าแฟนๆตื่นเต้นอะไรกัน
อืม
อ่ะ แต่เห็น ที่หนูเล่นฟิลเตอร์ใช่ป่ะ
อ๋อ
แล้วมีเป็น เล่นไปเล่นมาที่ไม่อยากแล้วเป็นชื่อพี่ฟรีน
คือ คือวันนั้นเป็น feel แบบว่าเราอยู่ต่างประเทศแล้วก็ นั่งในรถแบบ traffic jam หน่อยๆค่ะอะไรเล่น TikTok content กันอ้าวเล่นเฉยก็เป็นพี่ฟรีนเฉยก็เอ้า ตกใจตกใจค่ะแต่ก็ น่ารักค่ะ
อันนี้อะไรลิขิต
อะไรนะคะ
อะไรลิขิต
ลิขิต
ลิขิตแปลว่าอะไร
ลิขิตแปลว่าอะไรคะ
เหมือนพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ย
อะไร อ๋อ ไม่รู้ค่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเราวันนั้นตกใจแบบอ้าวเป็นพี่ฟรีนอะไรเงี้ย
ตกใจตกใจทั้งรถเลยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็น moment น่ารักอีกหนึ่ง
น่ารักค่ะน่ารักค่ะ
เห็นว่าเดี๋ยวมีไป วันเกิดที่
น้าหนิงใช่ไหมคะ
นั้น ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้นอีกแล้ว มันรู้สึกว่าทุกครั้งมีอะไรที่ตื่นเต้นก็จะมีอะไรที่ตื่นเต้นขึ้นไปอีกเหมือนกันแบบว่าหนูก็จะได้ยก to be queen ที่น้าหนิง ก็ เป็นครั้งแรกที่ได้แบบเหมือนได้ perform ให้แบบแม่จีนได้เห็นใช่แบบมันเคยมีหลายครั้งแล้วที่จะไปหาแต่มันก็เหมือนมี something ที่โอ้ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็จะไปหาแล้วนะไปหาได้แล้วนะก็มาหากันเยอะๆนะแต่วันนี้อยู่ที่ To be Queen Bangkok ก่อน
วันนี้แฟนๆแม่จีนที่มาไม่ได้ก็สามารถดู
ใช่ดู live streaming ได้ค่ะก็ซื้อบัตรได้นะคะ850ที่ Thai Ticket Major ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนอกจากนี้แล้วมีของที่มาที่เราใส่ที่หน้า
Yes มีสิ่งหนึ่ง ตรงนี้
ต้องยกขึ้นอีกนิดนึงละโอเค
ตรงนี้ ก็เป็น To be Queen ค่ะเป็นหนูเองก็เป็น merchandise ที่หนูรู้สึกว่าน่ารักมากเพราะว่าเอามาแบบแขวนกับโทรศัพท์ได้ค่ะ
น่ารัก
น่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก
ใช่ทุกคนต้องมีแล้วค่ะ
หนูออกแบบเองเปล่าไว้
อันนี้อ๋อก็เป็นคนช่วยด้วยค่ะจริงๆลุกทุกอย่างก็รู้สึกว่าเราพยายามคุมธีมให้อยู่ใน Queen หมดเลยถ้าทุกคนเห็น photobook ก็ยังจะเห็นความแบบ Goddess ความ Princess ความ Warrior คือพยายามไม่หลุดจากตรงนั้น วันนี้ก็จะเห็นความ Warrior ความ Princess ความหยุดพูดดีกว่าเพราะว่าไปไกลแล้ว
กลัวหลุด spoil กลัวหลุด spoil
Yes เพราะอีกไม่นานแล้วนะอีกแบบเวลาผ่านไปไวเหมือนกัน
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วกันค่ะว่าขอแบบว่าสามคำสำหรับวันนี้หน่อย
ค่ะ คำเหรอ
สามคำของเบคกี้สำหรับงานวันนี้
โอ้ ลุกเป็นไฟ
โอ้
ลุกเป็นไฟ
เก๋มาก่
ใช ค่ะก็หวังว่าทุกคน
เดี๋ยว
enjoy นะคะ
งั้นฝากถึงแฟนนิดนึง อ่ะ inter fan ด้วยลูก
ได้เลยค่ะก็ Hi Inter fans, today is To Be Queen. I hope you're excited as I am because I worked really, really hard. I don't know if it'll be 100% perfect, but I'll definitely do my best. Don't worry if you can't come. There's live streaming where you can support, and also on X you'll definitely see stuff. And if you're here, let's enjoy To Be Queen together. Let's make some noise, sing songs, and have some fun. Yeah.
และนี่คือ Queen B ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ